ชิงหัวคอนโดตอนตีหนึ่ง2 เดือนต่อมาลีคิตันผู้ซึ่งค่อยๆกลายเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงกลับมา เซียเกน ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ เป็นไปได้ที่เขาจะรู้ว่าฉันกลับมาวันนี้ เขายังรอฉันอยู่งั้นเหรอ ที่รักในที่สุดเธอก็กลับมา ฉันมีธุระนะ อย่าไป อย่าไป ฉันคิดถึงเธอมาก ฉันก็คิดถึงนาย แต่ว่าโม อย่าพูดเรื่องนี้ ให้ฉันกอดเธอเถอะนะ อย่าไปจากฉันเลย ประธานซี วันนี้ไม่ทำงานเหรอ ฉันอยากอยู่กับเธอ ฉันอยู่กับเธอทั้งวันเลย ระเบิด ความสัมพันธ์ระหว่างประธานใหญ่กับดาวดวงน้อย ฉันจะรวยหลังจากมีข่าวใหญ่ <laughs> ฮัลโหลลีคิตันเธอกำลังทำอะไร รูปที่เธอจับมือกับประธานบริษัท SL Group มันแพร่ไปทั่วอินเทอร์เน็ตหมดแล้ว ทำไมมันเร็วขนาดนี้ เธอเพิ่งมีชื่อเสียงนิดหน่อย ถ้าเธอไม่สามารถจัดการกับมันได้อย่างถูกต้อง เธอจะไม่ได้รับโอกาสในธุรกิจการแสดง ให้ตายเถอะหัวใจเล็กๆน้อยๆของฉัน นี่มันด่ามากเกินไปแล้ว หนึ่งเมียน้อยมาทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเซียเกนและเหวยเหวย ผู้หญิงเลวผู้หญิงที่มีสิวในทุกรูขุมขนโปรดกลับไปที่ครรภ์ของแม่เธอซะอย่าทำลายโลกใบนี้ ประธานาธิบดีของประเทศเอภูมิใจในสินค้า 2B ที่เหลืออยู่มาก เมียน้อยนั่นไม่ใช่ฉันนะยะ ประธานซีเมื่อกี้ปาราซี่ก็ถ่ายรูปเราอย่างลับๆและมันก็เป็นการค้นหาที่ร้อนแรงในตอนนี้ อย่าไปสนใจทานข้าวเถอะ ก่อนหน้านี้เรื่องของนายกับโมย่าได้ถูกลบหมดแล้วเหรอ นายช่วยฉันด้วย ไม่ลบ ฉันเป็นสามีของเธอ ให้พวกเขาลงไป ฉันได้รับการตำหนิอย่างบ้าคลั่งโดยซีพีของโมย่า บอกว่าฉันเป็นเมียน้อย จากนั้นเธอก็สามารถอัปโหลดทะเบียนสมรสเพื่อต่อสู้ได้นี่ เอ๊ะ นายรู้ได้ไงว่าฉันถ่ายทะเบียนสมรสไว้แล้ว ได้เยลีคริสตัน เธอตั้งใจแสดงให้ฉันเห็น <laughs> เล่นกับฉัน ฉันจะให้เธอหายไปอย่างสมบูรณ์แบบ เริ่มแผน โอริโอ ปล่อยเป็นหน้าที่ของฉัน เธอแค่ตอบตกลงตามข้อตกลงของฉันสิ หลังจากเสร็จสิ้นฉันจะอยู่กับนาย2-3 วัน ได้ จากนั้นเราไปแช่น้ำพุร้อนด้วยกันนะ ผู้ชายที่บอกว่าจะอยู่กับฉันทั้งวัน พอโทรศัพท์มาแล้วก็หนีไป เอ๊ะ จะทำอะไรนะ ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย ฟื้นแล้วเหรอ เวลานี้กำลังเหมาะเลย โมย่าจะลักพาตัวฉันเธอกำลังทำอะไร เธอบ้าแล้วเหรอ ฉันต้องการให้เธอไม่มีวันหันหลังกลับไปหาเซียเกนอีกแล้ว ปล่อยฉันนะเยบ้าจะแจ้งตำรวจ ฟิบเอ้ย คนมาเริ่มได้แล้ว ขอบคุณมากนะ คุณพูดจีนได้เหรอ ฟุบเอ๊ะ ช่วยด้วยลิกิตันเธอจะทำอะไรนะ ฮะ นี่มันอะไรกัน เกี่ยวอะไรกับฉัน แสดงละครจนบ้าไปแล้วเหรอ ฟุบเอ้ยลิกิตันจะขอร้องล่ะปล่อยฉันไปไม่เอาเอ้ยเอ๊ะ นั่นรถเซียเกนนี่นา อาแกนช่วยฉันด้วย ไปตายซะพวก ริกิตันทำไมถึงหลอกพวกเรา ไม่ได้บอกให้เล่นผู้หญิงคนนี้ได้ตามใจชอบเลยอย่ามาพูดจามั่วๆฉันไม่รู้จักพวกนายนะ ริกิตันอธิบายมาเดี๋ยวนี้ ดังนั้นคุณพาเราไปลักพาตัวโมย่าเหรอ ยังกล่าวว่าสีดำและสีขาวตรงกับที่น่าตื่นเต้นมาก ดังนั้นจึงมองหาเรา พวกนายพวกนายพวกนายหยุดพูดได้แล้ว คุณลีเป็นคนจ่ายเงินให้พวกเรา บอกว่าหาผู้หญิงสวยๆมาเล่นกับเรา คุณต้องการถ่ายวิดีโอและโพสต์ออนไลน์เท่านั้น บอกว่าต้องการหาคนสองคนหน้าหนึ่งหลังหนึ่งจากนั้นก็รวมเป็นโอริโอ <laughs> เธอใส่ร้ายฉัน โมย่าเธอเป็นอีโรคจิต เติบโตขึ้นมาจากกองอืดหรือไง เพี้ย เงียบปากเธอมันช่างเลวทรามชั่วร้ายลามกผู้หญิงไร้ยางอายและน่ารังเกียจ <laughs> เสียเกจะถูกใส่ร้ายป้ายสีทำไมนายไม่เชื่อฉัน อุปปากอย่าพูดกับฉัน แม้แต่คำที่พูดออกมา เจ้าคิดว่าเธอสกปรกมากพอแล้ว ถ้าวันนี้นายไม่เชื่อฉัน เราก็หย่ากันเถอะ ฉันไม่สามารถรับมันได้ ตูม ฉันไม่มีทางเลือกเลยโชคชะตาทอดทิ้งฉันอย่างไร้ความปราณี ฉันไม่มีโอกาสร้องไห้เลยด้วยซ้ำ ความเป็นจริงมันบังคับฉัน ลีคริสตัน ฉันขอโทษที่มาช้าไป จากที่เธอกระโดดลงไปในทะเลเธอได้รับการช่วยเหลืออย่างลับๆโดยสายลับของเฮอร์แลนด์ช่วยชีวิตเธอไว้ ทำไมฉันถึงไม่เจอเธอก่อนนะ ท่านประธานาธิบดี มีคนบันทึกวิดีโอไว้ครับ ตอนที่คุณลีกระโดดลงไปในทะเล ติดตามผู้เผยแพร่วิดีโอและลบแหล่งที่มาทั้งหมดนะ ครับท่าน นะน้ำคริสตัน นะน้ำค่อยๆนะ คุณเออร์แลนด์ทำไมถึงเป็นคุณ ผมเอง โอเคไหมครับ คุณช่วยฉันเหรอ คนของผมช่วยคุณไว้ ทำไมคุณโง่อย่างนี้ล่ะ ฉันคิดว่าเขาจะช่วยฉัน แต่ในท้ายที่สุด ไม่เป็นไรนะ พักผ่อนและรักษาตัวให้ดี ทีมงานการแสดงยังรอให้คุณกลับไปอยู่นะ ผู้กำกับยังจะให้ฉันถ่ายอยู่เหรอคะ จะจัดการทุกอย่างให้คุณแล้ว ผู้กำกับบอกว่าเขาจะรอคุณกลับมา ขอบคุณนะคะ เฮอร์แลนด์ ครับ บางทีฉันควรจะเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว สัปดาห์ต่อมาลิกิตันเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเธอ นี่อพาร์ตเมนต์ใหม่ของเธอเหรอ ใช่เงินฉันอะมีพอแค่จะเช่าห้องแค่เนี้ย ทำไมไปอยู่คฤหาสน์ของเฮอเหลียนยูโถล่ะ ฉันอยากเป็นอิสระ ทางเสียเกล่ะ ฉันตัดขาดความสัมพันธ์ของเรา ถ้าไม่มีเขาฉันก็อยู่ได้ งั้นเธอก็สู้ๆแหละ ฉันต้องกลับไปทำงาน ไปก่อนละ กลับมานะ เอานี่ไปให้เซียเกหน่อยสิ นี่เป็นใบหย่า แย่แล้ว วันนี้ฉันจะมีนัดสำคัญ ฉันต้องไปแล้ว อะไรกันล่ะ ใครอนุญาตให้นายไป ไว้ชีวิตเธอฉันกลัวสามีของเธอ ฉันนายไม่ไปนะฉันจะลากนายกระโดดลงทะเลไปด้วยกัน ไม่มีอย่างอื่นที่ดีกว่านี้เหรอ มันล้าสมัยที่จะโดดลงไปในทะเลแล้ว เอ้ยทำไมฉันต้องมาทำแบบนี้ ท่านประธานครับ คุณลูโอดินต้องการจะพบคุณครับ ฉันไม่ต้องการพบเขา เขาบอกว่ามาตามคำขอร้องของคุณลีครับ ลีคิตตันเลย ให้เขาเข้ามา กุญแจรถแหวน บัตรเครดิต กุญแจคอนโด เธอขอให้ผมเอามาให้คุณ เธอไม่ต้องการมันแล้ว เธอบอกว่าพวกมันไม่จำเป็นกับเธออีกต่อไป เธอยังมีอะไรอีกไหม มี นี่คือใบหย่า ลีคิตตันเซ็นมันแล้วงั้นเหรอ เธอต้องการหย่ากับฉันโดยไม่เอาทรัพย์สินใดๆ เป็นเรื่องที่โง่และตลกจริงๆ ประธานซี คุณใช้คำผิดแล้วล่ะ อะไรนะ คนที่เริ่มนอกใจเธอก่อนก็คือผู้ชายเร็วๆอย่างคุณ ที่ไปมีเมียน้อยลับหลังเธอ <laughs> ในที่สุดเธอก็ได้ออกจากคุกของคุณ คุณอย่าได้พูดผิดไป ลูโอดิน แกอยากตายหรือไง ใช่ นายมีปัญหาหรือไง แต่ฉันรู้นะว่านายเป็นชู้กับผู้หญิงคนนั้น ถึงแม้ว่าฉันจะหย่ากับเธอแล้ว ฉันก็ยังสามารถทำให้นายกลายเป็นศพที่ไร้วิญญาณได้ ผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดที่ฉันเคยพบเจอมาเว้ยพวะ ผู้ชายเร็วๆอย่างแกมันไม่คู่ควรกับเธอ <coughs> บัดนี้เปิดลีคริสตันไอ้เลวอย่างแกจำใส่หัวเอาไว้ ฟุบ ออกไป ใส่หัวไป อย่าโผล่มาอีกนะ ไอ้สารเลว ฉันบอกว่าอย่าต่อยหน้าฉัน ลีคริสตันโทรมาเลย ว่าไง ทางนั้นเป็นยังไงบ้าง วางใจได้ ของคืนหมดแล้ว เอกสารก็เสร็จแล้ว ขอบคุณนายมาก ไม่ได้ทำให้นายลำบากหรอกใช่ไหม ไม่ เราคุยกันอย่างดี และก็ค่อยขนมปังเนื้อกับฉันด้วย ฉันไม่ได้ระวังกินอิ่มจะเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> จริงเหรอ พวกนายนี่ตลกจริงๆ คริสตันช่วงนี้ฉันจะไปต่างประเทศเพื่อการแข่งขันสักหน่อย ไว้เราไปร้องคาราโอเกะด้วยกัน หลังจากที่นายกลับมานะ โอเค ชวนหวานๆด้วยล่ะ แค่พวกเราก็พอแล้ว ในที่สุดก็จัดการได้สักที เอ๊ะ คุณหลีมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อะไรทำให้คุณดูมีความสุขขนาดนี้ครับ ทำไมคุณดูมีความสุขจัง แบ่งปันผมบ้างสิ คุณหลี เราสนิทกันเหรอ ใช่แล้ว คุณทำให้ผมรู้สึกคุ้นเคยราวกับว่าคุณเป็นครอบครัวของผม คุณต้องการจะพูดอะไรกันแน่ เอ๊ะ มาเป็นพี่สาวของผมเถอะ <laughs> ฝ่าบาทกระหม่อมไม่สามารถทำได้ อีกแล้วเจ็บนะ ฝ่าบาทข้าจะไปเรียกหมอหลวงให้ไปคะ ผู้กำกับเรียกพวกเราแล้วฉันไปก่อนนะเธอ ผู้กำกับจะตีผม ฉันต้องการน่องไก่เป็นการชดเชย ฝ่าบาทหม่อมฉันทำเบาไปไหมเพคะ คุกเข่า แชะ ห้องทำงานประธานซี ผู้หญิงคนนี้ทำร้ายเว่ยเว่ยและเสียฉันไป ทำไมยังยิ้มได้อย่างมีความสุขอยู่อีกล่ะ ท่านประธานมีอะไรจะสั่งครับ ไปสืบที่พักปัจจุบันของลีคริสตันมา คุณหย่ากับเธอแล้วสืบเรื่องของเธอมันคงจะไม่ดีมั้งครับ อย่าปล่อยให้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานรบกวนชีวิตของคุณในวันนี้ ฝังอดีตไว้ในความทรงจำและปล่อยให้มันผ่านไป มันจะดีสำหรับคุณทั้งสองคนนะครับ จะไม่ต้องการใดๆมาสั่งสอนฉัน ไปสืบเรื่องของเธอมาซะ ท่านประธานครับ ถ้าคุณเสียใจจริงๆ ทำไมถึงผลักไสเธอไปตั้งแต่แรกล่ะครับ พระเจ้าทำไมผู้หญิงคนนี้อยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วย เพลง เพี้ยเอ๊ะจะเจ็บมาก บังอาจเจ้าตาบอดได้ยังไงกัน <laughs> เกิดอะไรขึ้น เธอเปลี่ยนบทเองงั้นเหรอ พระสนมวานข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นไปคะ เกิดอะไรขึ้นเนะ หลิงจูตั้งใจทำยาที่ข้าทำเพื่อท่านโดยเฉพาะนะหกหล่น อย่าโกรธไปเลย มันจะทำร้ายร่างกายของเจ้า ก็จะพาเจ้ากลับไปพักที่ห้อง คัส คริสตันแสดงได้ดีมาก เช็ดน้ำตาของเธอซะการถ่ายทำต่อไปกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ หน้าเธอเป็นอะไรไปนะ โอ้ยเจ็บจัง เธอตบแรงเกินไปแล้วมันบวมมากเลยนะ บิดาฉันต้องแจ้งผู้กำกับ ช่างเถอะเธอเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ ไม่มีใครเชื่อเราหรอก เมื่อฉันแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง ฉันจะเอาทุกอย่างกลับมาให้ได้ ประเทศเอ คุณผู้หญิงครับ เราเจอเธอแล้ว แต่ทหารระดับสูงกำลังปกป้องเธอ เราทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ใครเป็นคนส่งคนไปเฝ้าดูหล่อน ใครเป็นคนส่งคนไปเฝ้าดูหล่อนฮะ ประธานาธิบดีเฮอร์แลนด์ครับ ประธานาธิบดีเฮอร์แลนด์เหรอ ทำไมก็ต้องเข้ามาเกี่ยวด้วย ดูเหมือนว่าเราต้องรีบแล้ว เมื่อหญิงไง เราต้องพาเธอมาที่นี่ให้เร็วที่สุด ครับคุณผู้หญิง SL ครุป เสียแกนคุณยุ่งอยู่เหรอ โธ่วันๆไม่กลับบ้านเอาแต่นอนที่บริษัท ทำไมเขาถึงมีรูปของเธอในโทรศัพท์มือถือของเขา แม้ไม่ใช่รูป แต่เป็นอัลบั้มทั้งหมด ไม่มีแม้แต่รูปของฉันสักรูปเดียว ลีกิตันกลับมาในทะเลมันเย็นนะ เขาฝันถึงผู้หญิงคนนั้นเหรอ เสียเกนทำไมนายยังคิดถึงผู้หญิงคนนั้นอยู่อีก ในเมื่อนายไม่สามารถปล่อยมันไปได้ ฉันต้องทำลายเธอ รายการโทรทัศน์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการของเรามีแขกรับเชิญจากละครเรื่องความปรารถนาเดิม คุณโมย่านักแสดงระดับโลกของเรา ขอบคุณค่ะทุกคน เพลงหน้าใหม่หลี่โยอู รักพวกคุณนะครับ ลีคริสตันดาวดวงใหม่ของเรา สวัสดีค่ะทุกคน คุกเข่าลงและขอโทษซะนางเมียน้อย ออกไปจากที่นี่ซะยีสุนัขจิ้งจอก แฟนคลับสมองกลวงพวกนี้น่ากลัวจริงๆ คุณโมย่าครับ คุณเข้ากันได้ดีกับหลีโยอูไหมครับ ก็เป็นคนยังไงครับ หลีโยอูเป็นเด็กที่คึกคักและดูแลเอาใจใส่ดีค่ะ ก็ทำให้ทุกคนมีความสุข ถ้าอย่างนั้นคุณลีคริสตันไลฟ์สไตล์ชีวิตปกติของคุณเป็นยังไงครับ ฉันเป็นคนค่อนข้างไม่ค่อยใส่ใจอะไรเท่าไหร่นะคะ <laughs> มีข่าวลือว่าคุณเป็นเมียน้อยของประธานซี คุณมีความคิดเห็นว่าอย่างไงบ้างครับ นี่ไม่ใช่รายการแฉเรื่องส่วนตัวนะครับ มาคุยกันเรื่องละครความปรารถนาเดิมกันเถอะครับ ลีคิตตันมีความลับที่เธอไม่สามารถเปิดเผยได้ เราไม่ควรกดดันเธอมากเกินไปนะคะ ใครบอกว่าฉันไม่สามารถแสดงความคิดเห็น ฉันต้องใช้มันชัดเจนกับแฟนๆที่สนับสนุนฉัน